สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 10 เดือนกันยายนนะครับปี 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ กับเลื่อยยนต์นะครับผมนี่ก็เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับเพิ่งหัด ใช้นะครับเลื่อยยนต์ได้มาสักพักแล้วครับประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นมือใหม่หัดใช้จริงๆนะครับหัดใช้จริงๆคราวนี้นะครับจะ นำปัญหาในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กล่าวคือนะครับนี่นะครับเลื่อยยนต์ที่ผมซื้อมานะครับยี่ห้อนี้เลยครับยี่ห้อนี้เลยนะครับ นะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับเนี่ย ก็ใช้ได้นานนะครับใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับยี่ห้อนี้นะครับ ก็ใช้ได้สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นมือใหม่จริงๆมือใหม่จริงๆนะครับต้องเรียนรู้อะไรอีกมากนะครับ คราวนี้ปัญหาจะเข้าเรื่องเลยนะครับปัญหาในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของผมนะผมก็ใช้ตามคู่มือเขาบอกแหละครับบอกว่าให้ใช้อัตราส่วน 25:1 นะครับอันนี้เป็นน้ำมัน 2T นะครับช่องนี้นะครับช่องนี้เป็นน้ำมันเบนซิน 95 นะครับก็ผสมนะใช้ตามอัตราส่วนเขาบอกนะครับ เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับทุกครั้งเลยนะครับต้องเน้นว่าทุกครั้งนะครับถ้านำน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลือจากการใช้นำมาใช้ซ้ำอีกนะครับข้ามวันนะข้ามวัน ผลปรากฏว่าเครื่องเนี้ยนะครับจะมีปัญหาในการสตาร์ทนะครับเครื่อง สตาร์ทไม่ติดนะครับหรือนะครับถ้านำน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเก่านะที่ผสมแล้วนะที่เหลือนะครับข้ามวันอีกนะ นำไปผสมกับน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับที่เราผสมใหม่ๆนะ แล้วนำมาใช้กับเลื่อยยนต์ของเรานะของผมนะครับของผม คราวนี้เครื่องก็จะสตาร์ทไปสักพักหนึ่งนะสตาร์ทติดนะครับใช้งานได้สักพักหนึ่งนะครับประมาณ 4-5 นาทีได้นะครับจากนั้นเครื่องยนต์ก็จะ ดับนะครับ เมื่อเราสตาร์ทอีก นะครับเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทไม่ติดนะเฉพาะกรณีของผมนะครับ คราวนี้ผมก็เลยมาวิเคราะห์ดูนะครับลองมาวิเคราะห์ดูนะน่าจะเป็นอัตราส่วนระหว่างน้ำมัน 2T กับน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปนะครับ น้ำมันเบนซิน 95 เนี่ยมันระเหยนะครับส่วนน้ำมัน 2T มันไม่ระเหยนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อน้ำมัน เบนซิน 95 มันระเหยนะครับความเข้มข้นของนะครับน้ำมัน 2T มันมีมากนะครับ มันก็เป็นปัญหาในการนะครับจุดระเบิดนะครับของห้องเชื้อเพลิงนะครับก็ทำให้มีปัญหาในการ สตาร์ทไม่ติดนะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ผมใช้ไปสักพักนะครับผมก็ ไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเก่านะครับถ้าเหลือนะครับถ้าเหลือผมก็จะเทเก็บไว้นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ รวมถึงนะครับถ้าวันไหนนะครับผมใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในห้องเครื่องนี้ ในเลื่อยยนต์นี้ไม่หมดนะผมก็จะเทออกนะครับเทออกเก็บไว้นะครับ เพื่อนำไปใช้อย่างอื่นนะครับนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ รวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิงถ้ายังมีเหลืออยู่ในสายนะ สายดูดน้ำมันนะครับ ของเลื่อยยนต์นะผมก็จะสตาร์ทนะครับให้เลื่อยยนต์ใช้ให้หมดในวันนั้นนะครับทุกครั้งไปนะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะผมก็จะใช้น้ำมันใหม่เสมอนะครับผสมแล้วใช้ใหม่เสมอนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอเรื่องการ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะ สำหรับเลื่อยยนต์นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ก็ลอง นำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าจะ เป็นทำนองในลักษณะเดียวกันไหมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าท่านอื่นจะมีปัญหาในการใช้น้ำมันเหมือนกันไหมครับนะครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับบ้างนะสำหรับเกษตรกรนะครับสำหรับต้องเน้นว่าสำหรับ เกษตรกรที่ใช้เลื่อยยนต์นะครับมือใหม่นะครับมือใหม่นะครับ